เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Queen of Tears ราชินีแห่งน้ำตา รับชมได้ทาง Netflix เพียง 3 ปีให้หลังของงานแต่งที่สื่ออวยยศว่าเป็นงานวิวาห์แห่งศตวรรษ ระหว่างฮงแฮอิน ทายาทแชโบลตระกูลควีนกรุ๊ปกับแบ็คฮยอนอู พนักงานใหม่ในทีมกฎหมายบริษัท ก็เดินทางมาสู่จุดตึงเครียดของความสัมพันธ์ ทั้งในออฟฟิศและที่บ้าน มีข่าวเมาท์มอยในทีมกฎหมายว่าแบ็คฮยอนอูเตรียมขอหย่ากับฮงแฮอิน เมื่อ 3 ปีก่อน แบ็คฮยอนอูเป็นฝ่ายรุกและสารภาพรักกับฮงแฮอิน ซึ่งเวลานั้นเขารู้เพียงว่าเธอเป็นพนักงานฝึกงานน้องใหม่ของบริษัท แต่เมื่อรู้ว่าฮงแฮอินคือทายาทควีนกรุ๊ป ฮยอนอูก็ถึงกับช็อก เขาตัดสินใจลาออกจากงานและเดินทางกลับบ้านเกิดทันที จนแฮอินต้องนั่งเครื่องบินเจ็ตตามไปหา และให้คำสัญญาว่าเธอจะไม่มีวันทำให้เขาต้องเสียน้ำตาเด็ดขาด ทั้งคู่จึงกลับมาคบกันและแต่งงานกันในที่สุด แบ็คฮยอนอูกลายเป็นผู้อำนวยการด้านกฎหมายของควีนกรุ๊ป ส่วนฮงแฮอินเจ้าของฉายาราชินีแห่งห้างสรรพสินค้าควีน ซึ่งเป็นทายาทรุ่นที่ 3 ของควีนกรุ๊ป ลูกสาวกลุ่มบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดของเกาหลีใต้ และกำลังไปได้สวยกับตำแหน่ง CEO ห้างสรรพสินค้าควีน แต่เป้าหมายการผลักดันยอดขายของห้างควีนให้ทะลุพันล้านล้านวอน เหมือนกับห้างดังๆแถวหน้าคู่แข่งที่คุยข่มในไลน์กรุ๊ปกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เธอกับสามีทะเลาะกันในที่ประชุมกรรมการฮงแฮอินวางอำนาจในฐานะเจ้านาย และไม่ฟังข้อแนะนำของแบ็คฮยอนอู สั่งให้สามีในฐานะผอ.ด้านกฎหมาย ไปจัดการยกเลิกสัญญากับบรรดาแบรนด์สินค้าหรูที่มีช็อปในห้าง แต่ทำยอดขายไม่ถึงเป้า และกำชับว่าต้องชนะเท่านั้น เรื่องนี้ยังถูกฮงซูชอน น้องชายตัวแสบของแฮอินนำไปล้อกลางวงเสวนาหลังมื้อค่ำของครอบครัวทำให้ฮยอนอูอึดอัดมากยิ่งขึ้นทบทวี ที่ไม่เห็นภรรยาปกป้องตน เวลาถูกสมาชิกในครอบครัวลุมยำอย่างไม่ให้เกียรติ ฮยอนอูเครียดจัดเรื่องหย่าจนไม่อยากอาหารและนอนไม่หลับ ถึงขั้นต้องไปปรึกษาจิตแพทย์ชื่อดัง และไม่สนคำขู่ไกลๆของพ่อตาอีกแล้ว ที่ว่าใครออกไปจากควีนกรุ๊ปไม่มีทางไปดี เขาบึ่งรถกลับบ้านเกิดที่ยงดูรีเพื่อไปบอกครอบครัวเรื่องการหย่า โดยให้เหตุผลว่าตนไม่มีความสุขและคิดดีแล้ว แบ็คดูกวันผู้เป็นพ่อที่ภาคภูมิใจมากที่ลูกชายแต่งงานกับตระกูลควีนกรุ๊ปคัดค้านอย่างหนัก รวมทั้งแบ็คมีซอนพี่สาวกับแบ็คฮยอนแทพี่ชายก็ไม่สนับสนุน มีเพียงจอนบงแอร์ผู้เป็นแม่ที่พอจะอ่านออกและเข้าใจความรู้สึกของลูกชาย พอกลับถึงบ้านตอนค่ำวันเดียวกันนั้น แบ็คฮยอนอูคว้าเอกสารขอหย่าเดินไปเคาะประตูเรียกภรรยา บอกว่ามีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย แต่ฮงแฮอินชิงบอกก่อนว่าเธอกำลังจะตายในอีก3 เดือนฮยอนอูช็อก เขาร้องไห้ออกมากำเอกสารขอหย่าในมือแน่น ไม่ยอมยื่นให้ภรรยาตามที่ตั้งใจ และเฉยไฉไปว่าเรื่องที่เขาจะบอกคืออยากขอโทษที่ทำตัวไม่ค่อยดีกับเธอ ในขณะที่แฮอินรู้สึกประหลาดใจมากที่อยู่ๆสามีผู้เคร่งเครียดมีเรื่องไม่ลงรอยกัน ชวนทะเลาะเสมอๆกลับหันมาทำดีด้วย เหมือนตอนรักกันใหม่ๆ และมีท่าทีห่วงใยเธออย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่แล้วทุกอย่างก็เริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง เมื่อยุนอึนซอง รุ่นพี่ตระกูลดัง ที่มีข่าวว่าเคยคบหากับแฮอิน สมัยเรียนอยู่ที่ต่างประเทศเมื่อ 5 ปีก่อน ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่เกาหลี แบ็คฮยอนอูออกอาการหึงเมียอย่างหนัก เวลาที่เห็นสองคนใกล้ชิดกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชม